ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆ ให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Ford Focus หนึ่งจุดแปด รถปี สองพันเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ใช้งานปกติขับทางไกลได้ เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกติไม่รอไม่ช้า แอร์เย็นเพลงเพราะระบบไฟฟ้าครบ ภายในสวยสะอาดเดิมๆไม่ขาดไม่แตก ช่วงล่างโอเคไม่ดึงไม่ฉก ดิสเบรกสี่ล้อ สีสันเดิมบางตีไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักน้ำท่วม เอกสารครบภาษีปี หกแปด โดยรวมรถพร้อมใช้งาน ดูจากรูปมีแอร์หลังด้วยนะครับ รุ่นนี้ รถอยู่หลังสำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อย ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ